เวลาสถานการณ์ปกตินะครับมักจะมีคนที่แบบแอนตี้ทหารอะไรพวกนี้บอกว่าเฮ้ยทหารมันอยู่ไปทำไมเปลืองภาษีประชาชนมันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ นั่นแหละครับเพราะว่าเวลาที่คุณพูดแบบนั้นได้นะครับคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ประเทศชาติมันปกติครับทหารเลยไม่ได้ทำอะไรให้คุณได้เห็นหน้าเห็นตามากนักสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อใดที่ประเทศชาติเรามีศึกสงครามหรือในปัจจุบันนี้นะครับที่มีพายุเข้านะครับในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยนั้นก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าทหารก็ไม่ได้นั่งกินนอนกินนะครับเขาได้มีการส่งกำลังพลนะครับเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นส่วนของกองทัพบกกองทัพเรือแม้แต่กองทัพอากาศนะครับก็ได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่เพียงแต่ทหารเท่านั้นนะครับก็ยังมีบุคคลทั่วไปอีกหลายคนนะครับที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับแม้แต่กลุ่มเจ็ตสกีอะไรต่างๆที่แอดได้รับฟังข่าวมาตลอดเวลานี้นะครับทำให้เราเห็นนะครับว่าน้ำใจของพี่น้องคนไทยเรานะครับไม่เคยทอดทิ้งกันอย่างแน่นอนแอดก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนผ่านทางกองทัพอากาศนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเรานะครับในพื้นที่ประสบภัยจังหวัดเชียงรายละครับซึ่งในการนี้นะครับแอดจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ากองทัพไทยเรานะครับได้มีการส่งยุทโธปกรณ์รุ่นไหนนะครับที่คนที่แอนตี้ทหารนะครับบอกว่าเปลืองงบไปซื้อมาทำไมนะครับส่งอะไรไปบ้างนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหานะครับเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำท่วมจากผลกระทบของพายุในครั้งนี้แหละครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่กองทัพไทยนะครับได้มีการส่งยุทโธปกรณ์และกำลังพลนะครับในส่วนต่างๆนะครับเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้แหละครับจากการรายงานของกองทัพอากาศนะครับได้มีการเปิดเผยไว้ว่าจากสถานการณ์อิทธิพลของพายุยางินะครับทำให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายส่งผลทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นและเอ่อท่วมชุมชนนะครับทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน 2567 พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศก็มีความห่วงใยในสถานการณ์ที่มีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นนะครับจึงได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศจัดส่งกำลังพลชุดปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยส่วนหน้าจากที่ตั้งดอนเมืองนะครับเข้าเสริมทัพเพิ่มเติมให้กับฝูงบิน C16 นะครับจังหวัดเชียงรายเพื่อเพิ่มเติมศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนนั่นเองซึ่งไอกำลังพลชุดปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยส่วนหน้านะครับนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ Special Operation นะครับหรือว่าพวก PJ นะครับคอมมานโดอะไรพวกนี้ที่เขาได้มีการฝึกการเทรนนิ่งนะครับเข้าไปช่วยเหลือค้นหาและช่วยชีวิตนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเข้าไปส่วนหน้านะครับในพื้นที่ที่ลำบากนอกจากนั้นนะครับในพื้นที่ที่สามารถเข้าถึงได้ลุยน้ำเข้าไปได้นะครับก็ได้มีการส่งนะครับหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพอากาศเข้าไปช่วยด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับกองทัพอากาศนั้นยังได้ส่งเฮลิคอปเตอร์รุ่น Ec725 Ec725 นะครับเข้าไปช่วยเหลือลำเลียงทางอากาศและสำรวจพื้นที่อุทกภัยนะครับในพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นของจังหวัดเชียงรายนี้แหละครับซึ่งอันนี้ก็มีประเด็นดราม่ากันนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินรุ่นนี้ว่าทอ.เขาส่งเครื่องบินไปนะครับฝ่าฟ้าฝ่าฝนนะครับแต่ว่าไอ้เครื่องบินอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แบบของกรมบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าของปภ.เขานะครับเขาไม่ได้ส่งไปเพราะว่าวันนั้นมันฝนตกเมฆฟ้าครึ้มเรื่องนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับนอกจากนี้นะครับกองบิน 4 ก็ยังมีการสนับสนุนนะครับอากาศยานรุ่น DA42 นะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนถ่ายภาพทางอากาศและให้กรมขนส่งทางอากาศนั้นนะครับสนับสนุนรถบรรทุกยกสูงนะครับจำนวน 5 คันเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดเชียงรายอย่างเร่งด่วนโดยวันนี้นะครับกองบิน 6 ก็ได้มีการสนับสนุนนะครับเครื่องบิน c130 จำนวน 2 ลำลำเลียงกำลังพลนะครับรถปฏิบัติการวิดีโอดาวลิงก์นะครับและเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่รวมไปถึงนะครับถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นนะครับที่กองทัพอากาศนั้นได้จัดหาเพื่อนำไปบริจาคให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับเพื่อมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยอีกด้วยนะครับทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับได้เน้นย้ำกำลังพลทุกคนให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักและให้มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับเพื่อลดหย่อนความเหนื่อยล้าของกำลังพลที่ปฏิบัติงานกองทัพอากาศนั้นยังคงมุ่งปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้อย่างเต็มความสามารถนะครับมุ่งเน้นยุทโธปกรณ์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งในการนี้นะครับเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่ากองทัพอากาศนะครับได้มีการสนับสนุนพี่น้องประชาชนนะครับในการส่งของเข้าไปนะครับและไอ้เครื่องบินยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะครับสำหรับใครที่แบบแอนตี้กองทัพนะครับบอกซื้อไปทำไมเปลืองงบเปลืองงบนะครับนั่นแหละครับนี่แหละครับวันนี้เราได้มีการใช้งานของพวกนี้นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราที่มันเดือดร้อนอยู่ในทางภาคเหนือซึ่งวันไหนนะครับที่คุณนอนอยู่บ้านสบายนะครับไม่มีเหตุเพศภัยหรือว่าไม่มีศึกสงครามคุณก็ปากพล่อยนะครับด่ากองทัพเขาไปได้อย่างนั้นแหละแต่วันใดเกิดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยประสบภัยพิบัติอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงศึกสงครามการรุกล้ำของต่างชาตินะครับนี่แหละครับสิ่งที่จำเป็นที่กองทัพอากาศต้องมีต้องใช้นะครับซึ่งมันมีประเด็นดราม่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ KA-32 นะครับที่มีคนได้มีการโพสต์ไว้นะครับว่าเฮ้ยอะไรนะเครื่องบินอะไรทำไมไม่บินไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในวันนั้นนะครับซึ่ง KA-32 นี้นะครับเป็นเครื่องบินที่เขาเอามานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับเป็นเครื่องบินที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูงและเครื่องบินรุ่นนี้นะครับไม่ได้รองรับให้บินผ่าพายุฝนนะครับหรือว่าผ่าเมฆฝนที่มันครึ้มอากาศลมแปรปรวนอะไรพวกนี้นะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เหมาะสมในสถานการณ์นั้นซึ่งวันนั้นนะครับที่มีคนโพสต์ไปนะแอดได้เห็นแวบๆแหละว่าเครื่องบินอะไรเนี่ยคนเขาจะไปช่วยเหลือนะทำไมไม่ขึ้นบินนักบินอะไรอย่างนี้นะครับ แอดต้องให้ผู้คนทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะว่าเครื่องบินลำนั้นนะเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ไปสู้รบนะครับให้บินฝ่าพายุฝนให้บินผ่าคลื่นลมแรงนะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้บรรทุกนะครับแล้วก็ยกของหนักได้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสภาพอากาศที่ไม่รุนแรงมากนะครับต่างกับ Ec725 Ec725 นะครับที่เป็นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเอาไว้สู้รบอยู่แล้วนะครับเอาไว้ป้องกันน่านฟ้าอยู่แล้วเวลาฟ้าฝนมาอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเมฆหมอกปกคลุมอะไรพวกนี้เครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็สามารถทำการได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็คือประเด็นดราม่าที่เพื่อนๆหลายคนนะครับได้มีการโบเช่กันไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งนอกจากกองทัพไทยแล้วนะครับที่ได้มีการส่งกำลังพลเข้าไปนะครับนี่ก็คือส่วนของกองทัพอากาศนะครับก็จะมีการส่งเครื่องบินนะครับเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือนะครับการส่งถุงยังชีพอะไรต่างๆเข้าไปนะครับในส่วนของกองทัพเรือนะครับก็ได้มีการส่งเรือท้องแบนนะครับส่งเรือตรวจการเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและที่สำคัญนะครับก็ได้มีการส่ง Special Operation ของทางกองทัพเรือด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือ Navy SEAL นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ได้รับคำชมมากๆเลยนะครับ Navy SEAL ไทยในครั้งนี้นะครับว่าไอ้ซอกซอยที่มันลึกหลืบเข้ายากลำบากนะครับ Navy SEAL ของเราก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยังติดอยู่ในบริเวณที่มันอันตรายในบริเวณนั้นได้นะครับนี่ก็คือความสามารถของ Navy SEAL ในส่วนของกองทัพเรือไทยนั่นเองนอกจากนี้นะครับกองทัพบกก็นะครับก็ได้มีการจัดรถบรรทุกนะครับขนาดล้อใหญ่เพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่แบบเข้าไปถึงได้ยากนะครับได้มีการส่งนะครับหน่วยกำลังพลอะไรต่างๆเข้าไปช่วยเหลือเข้าไป รื้อสอนซ่อมแซมพื้นที่ที่แบบ มีน้ำลดลงมาแล้วนะครับและที่สำคัญก็เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยังติดอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปดูความปลอดภัยได้มีการส่งน้ำส่งอาหารให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับและนี่นะครับก็คือสิ่งที่กองทัพไทยนะครับทำเมื่อประชาชนของเราเดือดร้อนนะครับต่างจากนายกที่ ไปช่วยเหลือน้ำท่วมแต่ว่า น้ำแห้งนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกจากกองทัพแล้วนะครับก็ยังมีบุคคลธรรมดาอีกหลายคนนะครับนอกจากคุณการจอมพลังนะครับท่านอ้นและยังมีก้องห้วยไร่อะไรต่างๆนะครับคือเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยของเราได้มีการร่วมมือร่วมใจนะครับเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแอดก็ได้มีส่วนร่วมนิดๆหน่อยๆนะครับกับกองทัพอากาศเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางภาคเหนือซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆของเราก็น่าจะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่แหละเพราะว่าผมเชื่อนะครับคนไทยของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับรักกันเสมอเมื่อเกิดเหตุเพศภัยอะไรต่างๆในบ้านเรานั่นแหละครับและนี่นะครับก็คือความเป็นมาเป็นไปนะครับและก็การช่วยเหลือของกองทัพไทยที่ไอ้พวกที่แอนตี้กองทัพนะบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ทหารอะไรพวกนี้นะครับอยากจะโบกมันสักทีเหลือเกินนะครับในโอกาสนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ากองทัพเรานะครับได้มีการส่งอะไรไปบ้างนะครับซึ่งยุทโธปกรณ์นะครับนอกจากที่จะเอาไปรบแล้วนะครับก็ยังเอาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับในวันนี้แอดก็ขอจบเรื่องราวเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและเปิดมุมมองของเพื่อนๆมาผ่านใต้คอมเมนต์เลยนะครับแอดรออ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปแพ็คถุงยังชีพส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเชียงรายก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วครับบ๊ายบาย
Break free of history. Train is racing Straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down.